ลิซ่าลุยเดี่ยว in Paris เฟเดริกส่งบอดี้การ์ดดูแลไม่ห่าง น่ารักดีต่อใจที่สุด ก้าวขึ้นแท่นซุปตาร์ระดับโลกเลยก็ว่าได้นาทีนี้สำหรับไอดอลสาวคนเก่ง อย่างลิซ่า Blackpink หรือลิซ่าลลิสามโนบาล เพราะไม่ว่าจะปรากฏตัวที่ไหนก็เป็นที่ฮือฮาและถูกจับตามองไปหมด ขณะเดียวกันยอดผู้ติดตามอินสตาแกรมของเธอ ก็พุ่งกระฉูดขึ้นทุกวันจนทะยานสู่ 99 ล้านคนเป็นที่เรียบร้อย และเตรียมเขาดาวสู่ 100 ล้านคนนั่นเอง ล่าสุดลิซ่า Blackpink ได้อยู่ที่ประเทศฝรั่งเศส โดยสาวลิซ่าไปที่เซียวหลงคาน สาขาปารีสกับอลิส ผู้จัดการส่วนตัว ผู้ที่พบเห็นเผยว่าเจอลิซ่ากับบอดี้การ์ดชาย 3 คน เพื่อนผู้หญิงที่ไปดูบอลด้วยกัน และอลิสผู้จัดการส่วนตัว หนึ่งในบอดี้การ์ดชายคือคนขับรถบอดี้การ์ดส่วนตัวของเฟเดริกอาร์โน มหาเศรษฐีหนุ่มที่กำลังมีประเด็นข่าวกับสาวลิซ่านั่นเอง แค่เห็นสาวลิซ่าได้ไปใช้เวลาที่ประเทศฝรั่งเศส โดยเป็นประเทศเดียวกันกับหนุ่มเฟเดริกอาร์โนก็ทำเอาแฟนคลับใจฟูมากขึ้นจริงๆ เพราะอย่างน้อยก็ตอกย้ำชัดว่าคู่นี้เขายังรักกันดีอยู่นั่นเองค่ะ แต่ถ้ายังไม่อยากเปิดตัวก็เข้าใจก็เป็นคนดังระดับโลกขนาดนี้ ตอนนี้เองก็ขอให้สาวลิซ่า happy และ enjoy กับการเที่ยวพักผ่อนและทำงานที่ฝรั่งเศสนะคะ ก่อนจะบินกลับมาที่ประเทศไทยหรือเกาหลีใต้ เพื่อมารับงานต่อรัวๆนั่นเอง และขอให้ได้ข้อสรุปที่ดีกับทาง YG Entertainment รอดูกันว่าทาง YG จะสามารถมีข้อเสนออะไรที่ทำให้สาวลิซ่ากลับไปอยู่ในอ้อมอก YG ได้เหมือนเดิม เป็นกำลังใจให้เสมอค่ะ
สำหรับใครที่ชื่นชอบข่าวบันเทิงซุบซิบดาราแบบนี้ ฝากกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจ ให้น้อง Last Drop News ด้วยนะ พร้อมจะเสิร์ฟข่าวมาอัปเดตเรื่อยๆ ให้ไม่ตกข่าวทุกเทรนด์เลยจ้า